สวัสดีครับ Extra Home พาชมบ้านวันนี้นะครับเราอยู่กันที่อำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายนะครับกับบ้านสไตล์มินิมอลมูจิหลังนี้นะครับงบประมาณการก่อสร้าง 2.6 ล้านบาทนะครับเป็นยังไงไปดูกันครับ บ้านหลังนี้นะครับพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 154 ตารางเมตรนะครับกับ 2 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องอเนกประสงค์แล้วก็ 1 ห้องโถงใหญ่นะครับ เรามาดูในส่วนของหน้าบ้านกันนะครับบันไดลูกนอน 5 ขั้นนะครับตามหลักของฮวงจุ้ยเนาะเรามีคิ้วจมูกกันลื่นของบันไดนะครับให้กับทุกขั้นส่วนราวกันตกเนี่ยเป็นสแตนเลส เฉลียงหน้าบ้านมีความกว้างอยู่ที่ 3.5 เมตรนะครับส่วนด้านในบ้านจะเป็นยังไงเราเข้าไปดูกันครับ ในส่วนแรกของบ้านนะครับเราก็จะมาพบกับโถงนะครับที่มีความยาวถึง 8 เมตรนะครับความกว้าง 6.5 เมตรนะครับเป็นส่วนของ Open Space ที่ลูกค้านั้น request กับทางเราเข้ามานะครับเราจะมาดูในเรื่องของหลุมซ่อนไฟนะครับทางบริษัทเราก็แถมให้เนาะส่วนตัวแอร์ตัวนี้ลูกค้าก็เป็นคนเลือกเองครับเป็นแอร์ซัมซุงแบบ4ทิศทางนะครับซึ่งเป็นรุ่นใหม่แบบวงกลมนะครับส่วนต่อมานะครับเราจะมาดูในส่วนของครัวนะครับผมครัวเนี่ยเราเป็นเคาน์เตอร์ปูนก่อนนะครับโดยที่ลูกค้าเนี่ย request ว่าไม่อยากให้เป็นครัวไทยนะครับจะเป็นครัวสไตล์ฝรั่งนะ เรายังมีบานอลูมิเนียมตัวนี้นะครับในกระจกอลูมิเนียมนะครับพร้อมกับมุ้งลวดกันแมลงให้นะครับเอาละครับในส่วนถัดไปนะครับเราจะมาดูในส่วนของห้องน้ำห้องรับแขกนะครับที่อยู่ติดกับห้องครัวกันนะครับ ห้องน้ำนะครับแบ่งเป็นโซนแห้งและโซนเปียกนะครับโดยที่ลูกค้าเนี่ยเลือกเป็นกระจก temper ใสนะครับห้องน้ำเราจะดูมี space ที่กว้างขึ้นนะครับ ช่องระบายอากาศตรงนี้นะครับทางบริษัทเราเนี่ยติดตั้งเป็นมุ้งลวดกันแมลงให้นะครับแล้วก็ถัดมาจะเป็นในส่วนของเครื่องทำน้ำอุ่น rain shower เองเนี่ยที่ลูกค้าเลือกเป็นสีดำอันนี้ก็อยู่ในงบประมาณของลูกค้าที่ลูกค้าตั้งไว้ทั้งหมดโดยที่ทางเราเนี่ยไม่ได้บวกค่าใช้จ่ายลูกค้าเพิ่มนะครับ เราจะมาดูในส่วนถัดไปของบ้านหลังนี้กันนะครับเป็นห้องอเนกประสงค์นะครับหรือว่าจะใช้เป็นห้องนอนห้องอ่านหนังสือห้องนั่งเล่นก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ โดยห้องนี้นะครับจะมีความกว้างเนี่ยอยู่ที่ 3.7 เมตรคูณ 3 เมตรนะครับในส่วนของกระจกหน้าบ้านตรงนี้นะครับเป็นกระจกสั่งตัดพิเศษนะครับเป็นรูปทรงวงกลมที่จะเข้ากับบ้านสไตล์มินิมอลมูจิของลูกค้าหลังนี้นะครับผม ส่วนต่อไปนะครับเป็นห้องนอน master นะครับซึ่งมีความพิเศษยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมเข้าไปดูกันนะครับ ในส่วนของห้องนอน master ห้องนี้นะครับมีขนาดความกว้างอยู่ที่4 คูณ 4 เมตรนะครับความพิเศษของมันก็คือมีห้องน้ำในตัวนะครับและก็จะมีระเบียงนะครับที่สามารถเห็นวิวได้ทั้งหมด 180 องศาเลยนะครับส่วนพิเศษที่ลูกค้าเลือกมาก็คือเป็นราวกันตกนะครับแล้วก็เป็นกระจก temper นั่นเองนะครับ ในส่วนของห้องน้ำห้องนอน master นะครับเรามาดูกันนะครับห้องน้ำนี้พิเศษนะครับโดยเป็นห้องน้ำสำหรับผู้สูงอายุนะครับผมโดยเราสามารถติดตั้งราวกันจับอย่างนี้นะครับให้ผู้สูงอายุเนี่ยสามารถใช้งานคนเดียวได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ เครื่องทำน้ำอุ่นและ rain shower นะครับทางบริษัทเราก็แถมให้นะครับผมครับต่อไปนะครับเป็นส่วนสุดท้ายของบ้านนะครับหลังนี้เนาะเราจะไปดูในส่วนของห้องนอน master ที่2นะครับไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างเราตามเข้าไปดูครับ และนี่คือห้องนอน master นะครับห้องที่2นะครับมีขนาดความกว้าง4 คูณ 4 เมตรนะครับเราจะพบกับระเบียงตรงห้องนอนเช่นเดียวกันนะครับในส่วนของระเบียงตรงนี้เราจะเปิดไปเจอกับวิวหลังบ้านนะครับ ลูกค้าก็จะเลือกเป็นราวกันตกแล้วก็เป็นกระจก temper นะครับซึ่งลวดลายเนี่ยจะเป็นลายไม้เช่นเดียวกับประตูอลูมิเนียมนะครับผมสำหรับห้องน้ำนะครับในห้องนอน master ห้องนี้นะครับฟังก์ชันก็จะเหมือนกับห้องนอน master ห้องเมื่อสักครู่นะครับต่างกันแค่ไม่มีราวกันจับสำหรับผู้สูงอายุนะครับ เป็นไงกันบ้างครับฟังก์ชันของบ้านหลังนี้นะครับสไตล์มินิมอลมูจินะครับที่อยู่ที่อำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ต้องการสร้างบ้านกับ Extra Home นะครับสามารถติดต่อเราได้ที่ทาง Facebook TikTok YouTube นะครับ Extra Home Construction นะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้กับช่อง Extra Home Construction ของเราด้วยนะครับคลิปหน้าเราจะไปรีวิวที่บ้านหลังไหนจังหวัดไหนนะครับฝากติดตามกันด้วยนะครับผม
ดีไซน์แตกต่างไม่ซ้ำใคร
วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
อยากให้คุณมีบ้านที่มีความสุข อบอุ่นทั้งครอบครัว มาที่ Extra Home ออกแบบไปกับ Extra Home อบอุ่นไปกับ Extra Home มาที่ Extra Home